อันนี้ กินแน่ๆนี่อะไรวะนี่มันคืออะไรแมลงหรืออะไรดำๆเนี่ย ติดช้อน นี่คุณผู้ชม สละลอยแก้ว เอาออกจากตู้เย็นแล้วมาไว้กระจกแล้วแม่งลื่นตกลงไปแล้วแตก ซื้อมา มาดูนี่เลยจ้ะ อันนี้เป็นแห้ว น้ำเชื่อม ไปแช่ตู้เย็นไว้ไง แช่ตู้เย็นไว้ตอนนั้นแช่น้ำแข็งตั้งหลายวันแล้วก็ ยังไม่ได้กินก็เลย เสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ทำน้ำแข็งอยู่ที่บ้านใช่ไหมก็เลยให้มันเอาขึ้นไปแช่ตู้เย็น คุณผู้ชมเนี่ย แล้วมันก็เป็นน้ำแข็งแบบนี้นะ แห้วแห้วแห้วอันนี้สละ ทรงเครื่อง เดี๋ยวเราไปเอาน้ำแข็งมาเทใส่แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม สลิมลิงเลมอนเบอร์รี่ชามะนาว ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรับประทาน10ห่อ100ซอง100แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงเป็นไฟเบอร์รสชามะนาวค่ะ รับประทาน10ห่อ100ซอง100แก้วนะคะน้ำหนักลด10กิโลเลยค่ะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้วมีอย. 10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อราคาเต็ม 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายแค่ 4,000 ส่งฟรีนะคะ ชงได้300ซอง300แก้วเราขายส่งออกไปทั่วโลกมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนซื้อของเราไปขายค่ะกำไรดีช่วงนี้หน้าร้อนนะคะลงทุน 4,000 ขายหมดได้ 15,000 กำไร 11,000 ค่ะ เดี๋ยวจะดื่มให้คุณผู้ชมดูนะคะสดชื่นมากค่ะ ดื่มแทนน้ำทั้งวันเลยค่ะ อันนี้นะคะนี่เป็นแห้ว ต้มแล้วแม่ก็ไปต้มน้ำเชื่อมใส่ วันนั้นให้น้ำตาลทรายตะกร้องไป3 โลแล้วบอกให้มันเนี่ยบ้านมันมีปลูกใบเตยบอกว่า ให้มันไปเชื่อมแล้วใส่ใบเตยแล้วมาให้แม่ไอสัตว์นี่เอาไปเนี่ย1 เดือนแล้วมันยังไม่เอามาให้เลย ถามทีไรมันก็ลืมลืมลืมไอ้ควายนี่มันจะแบบ สมองมึงแบบไม่ได้มีความรับผิดชอบเลยลืมทุกลืมทุกทีไอสัตว์เนี่ย ทวงถามเป็น10 ครั้งมันก็บอกว่าลืมลืมลืม แบบไม่ใส่ใจไง นี่คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดู ฉันเลยรำคาญฉันเลยเอาน้ำตาลทรายที่ฉันซื้อจากร้านธงฟ้าหน้าสน.พญาไทฉันก็เลยเอามา ต้มเองเลย ต้มน้ำไม่เดือดเทแล้วก็คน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 มันแต่มันไม่หอมไงมันไม่มีกลิ่นใบเตยไง ถ้าเราใส่ใบเตยมันจะหอมอร่อยไง มันก็ได้แต่กลิ่นแต่น้ำตาลทราย เนี่ย แล้วเมื่อวานนี้ฉันไปงานไอ้เจษฎาบดินทร์เนาะ วัฒนธรรมสองแม่น้ำท่าน้ำนนทบุรีแล้วก็ อุทยาน อะไรน่ะ เจษฎาบดินทร์น่ะ ปรากฏว่า พอเรา ไปเห็นธงฟ้าเขาขายถุงแค่20น้ำตาลทรายแต่เขาจำกัดการซื้อเขาให้ซื้อแค่2 ถุง กูซื้อหน้าสน.พญาไทแม่งถุงตั้ง25ซื้อไป6 ถุง แห้วต้มแห้วต้ม พักหลังนี่ตะกล้องมันเกเร ให้มันทำอะไรมันก็จะบอกลืมอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย ทำงานไม่ดีพักหลังเนี่ย ทำงานเกเรทำงานแบบสุกเอาเผากิน ให้มันทำอะไรมันอ้างว่าลืมอย่างเดียว สัตว์ แห้วแห้ว ให้คุณผู้ชมดู เมื่อวานน่ะที่ไปตรงที่ ย้อนยุคอ่ะชาวบ้านมาขาย ไม่ใช่มืออาชีพ ขายน้ำแข็งใสมีรสช่องมีทับทิมกรอบแต่ไม่มีน้ำกะทิคือทุเรศมากเลยอ่ะ คือแบบ คือออกแล้วไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวก็แบบ ถ้วยละ30 บาทแดกลงไปอย่างกระแดกน้ำก๊อกเจิดไม่มีรสชาติเลย แบบทุเรศมากๆเลย มีที่พอกินได้ก็คือกล้วยทอดเจ้านั้นน่ะโอเค กล้วยทอดชุดละ30 บาท อันนี้เราพอกินได้ แต่น้ำมะพร้าวแดกไม่ได้เลยน้ำลำไยก็แดกไม่ได้เลยขายแพงด้วย คือมันไม่อร่อยอ่ะมันจืดไม่มีรสชาติเลยอ่ะ แบบไม่ใช่มืออาชีพ ลืมไปว่ามีไส้กรอกอีสานอยู่ข้างบน ป่านนี้พริกเพื่อคงช้ำหมดกินไม่ได้แล้ว ไม่มีผักที่อะไรให้ซื้อไส้กรอกมา100ไม่ใช่มืออาชีพ ชาวบ้านที่มาขาย ซื้อไส้กรอกอีสานไป100ผักสักนิดนึงให้ไม่กินแหนมก็ไม่มี ทุเรศมาก ไส้กรอกอีสาน ไม่ใช่มืออาชีพ แพงนะ ไข่นกกระทาที่เป็นอยู่เป็นในขนมครกอ่ะข้าวเตาขนมครกมาย่างอ่ะ ไข่นกกระทาย่างในขนมครกอ่ะ10 ฟอง50 บาท ไข่นกกระทา ก็พอกินได้ แต่ว่าน้ำแข็งใสรับไม่ได้อะ ขายแบบเหมือนเด็กขายของเล่นน่ะไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ ทำบิงซูมันต้องเอาเครื่อง มาล้างมาอะไรมันลำบากมันเหนื่อย สละทรงเครื่อง ซื้อมาอันเนี้ยเขามืออาชีพ ผมไม่ที่ว่าไป ทองย้อยคาเฟ่พวกเนี้ยมืออาชีพ เมื่อวานที่ไปเที่ยวในงานไม่ใช่มืออาชีพแบบ ชาวบ้านมาออกร้าน อาหารไม่อร่อยสักร้าน กินแล้วไม่ผ่าน แล้วก็ เราไปตรงนั้นมันเป็นแบบย้อนยุคไง ไม่ผ่าน ไอ้ตรงที่เขาจัดงานใหญ่โตอีตากล้องมันก็เหี้ยมันไม่ได้พากูไปมันพาไปด้านหลังไงไอ้เหี้ยนี่มันไม่ตั้งใจทำงานไง แล้วมาบอกว่าไม่สบาย ยืนเข้าเวร2 วันพฤหัสกับศุกร์ ตากแดดจนไข้ขึ้น แต่ก็ยังอดทนมาทำงานบอกอ้าวมึงไม่มาทำมึงก็ไม่มีแดก มึงมาทำ2 วันมึงได้ 4,000 มึงเอาไปแดก เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เอาไปเติมน้ำมันแล้วพ่อมึงตายมึงทำงานไม่พอแดก ทำ13 ปีได้เดือนได้แค่ 15,000 จะที่ไหนแดก ทางนี้ทางนี้พี่ มาทำมาเร็ว ว่าไงมีอะไรอีกจ๊ะ
ก็หนูมา
เรา
ไม่
เท่าไหร่
ไม่ได้ก็ที่ว่าเกาะกลางข้างล่างแดง เขาก็พยายามหลบมีเชือกฟางแล้วก็ลงตรงกลาง ลงไปปุ๊บสามคนแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บ ไอ้ ที่เขาตีกันอยู่ จับเชือกจับเชือกลูกว่าไว้โอ้โห เปิ้ลเชือก นะ ที่เหลือเจ้าที่เรียนที่เหลือเจ้าโก ทำไม่ได้นะก็บอกก็ทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ค่ะเขาหนีมีดหนีอะไรมาแล้วก็กลัว ถ้าทำไม่ได้ลูกหลักของเปิ้ล โอเคน่ะอยากจะเอาแต่หน้าคุณอะไรมา ทำได้
อ๋อ
บอกแล้วเขาไม่บอกว่าคนใหม่มาแล้วคุณนี่เลยค่ะ
เอาตอนไหนอ่ะ
วันนี้แหละหนูก็เลยไม่ได้มา
นี่แหละ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานก็ใส่เสื้อมาเปล่าๆแต่คนหนูพากันมาลาคุณแม่แล้วคุณแม่แหละคิดถึง
เขาบริษัทเขาก็เลยเอาผู้ชายมา
ฮะ
บริษัทเราก็เคยจ่าเขาก็เลยเอาผู้ชายมาลงเขาก็ไม่เอาผู้หญิงแล้ว เพราะว่าโรงแรมเขาไม่จ้าง
ก่อนไล่เด็กก็พวกหนูเป็นไล่ไปเก็บเงินที่ขายของข้างล่างแล้วพวกหนู
ไอ้หนึ่งมัน